กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เสนอประโยชน์ของฝายแกนซอยซีเมนต์เพื่อแก้ภัยแล้ง ฝายแกนซอยซีเมนต์มีคุณสมบัติพิเศษเฉพาะตัวที่มีร่องแกนลึกและยาว ตัวแกนฝายประกอบด้วยวัสดุเพียง 3 อย่างคือ ปูนผง ดิน น้ำ โดยผสมปูนผงและดินให้เข้ากัน จากนั้นสเปรย์ด้วยน้ำ ก่อนทำการบดอัดแน่น มีอัตราส่วนผสม ปูนผงต่อดินประมาณ 1:20 ในร่องแกนซอยซีเมนต์ประกอบด้วยเม็ดดินที่มีแรงยึดเหนี่ยวกันอย่างเหนียวแน่น มีคุณสมบัติที่ลดอัตราการซึมผ่านได้ดี พื้นผิวมีความหยึกหยักและมีความคดเคี้ยว จึงช่วยชะลอการเดินทางของน้ำและเก็บกักน้ำได้ปริมาณที่มากกว่าฝายแบบไม่มีร่องแกน น้ำที่ถูกเก็บกักอยู่บริเวณหน้าฝายจะซึมซับเข้าไปภายในตลิ่งทั้งสองฝั่ง เกิดการสะสมมากขึ้น โดยการขยายขอบเขตออกไปจนเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ ลดการสูญเสียเนื่องจากการระเหยและลดอัตราการไหลทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ ส่วนของน้ำที่ซึมผ่านลงในใต้ดินก็จะถูกขวางกั้นด้วยร่องแกนซอยซีเมนต์ แรงดันและความเร็วของน้ำจะลดลง ทำให้น้ำไม่สามารถเดินทางต่อไปได้สะดวก จึงแทรกเข้าไปสะสมภายในช่องว่างของชั้นใต้ดินมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเข้าสู่ฤดูแล้ง ระดับในลำน้ำจะลดลง น้ำที่เก็บเอาไว้ก็จะซึมผ่านออกมาจากตลิ่งทั้งสองฝั่ง จากนั้นก็จะค่อยๆเติมลงไปในลำน้ำ ช่วยรักษาระดับน้ำให้คงที่เป็นระยะเวลาที่ยาวนานขึ้น ในทุกภูมิภาค หากมีฝายชนิดนี้อยู่ในลำน้ำหลักและลำน้ำสาขา แกนของฝายก็จะทำหน้าที่เป็นขอบสระขนาดใหญ่ มีความพิเศษตรงที่มีน้ำใต้ดินผ่านเข้ามาเติมน้ำในสระใหญ่นี้ตลอดฤดูกาล การบริหารจัดการน้ำในลำน้ำที่มีฝายแกนซอยซีเมนต์กั้นอยู่นั้น สามารถทำได้ง่าย เนื่องจากฝายแต่ละแห่งในลำน้ำทำให้น้ำมีระดับคงที่เป็นขั้นบันได และฝายทุกแห่งยังมีท่อที่ช่วยระบายน้ำจากฝายตัวบนลงสู่ฝายตัวล่าง เพื่อปรับระดับน้ำให้มีความสมดุลด้วย เนื่องจากระดับสันฝายแกนซอยซีเมนต์มีระดับที่ไม่สูงมากนัก จึงไม่มีผลกระทบต่อการยกตัวของระดับน้ำ เมื่อมีน้ำท่วมหลากยังช่วยชะลอกระแสน้ำเพื่อลดความรุนแรงของอุทกภัยทางด้านท้ายน้ำลง ช่วยชะลอการระบายน้ำออกจากตลิ่ง จึงลดปัญหาตลิ่งพังเนื่องจากระดับน้ำในลำน้ำที่ลดลงอย่างรวดเร็ว ฝายแกนซอยซีเมนต์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการหน่วงเวลาให้น้ำและความชุ่มชื้นอยู่บนผืนแผ่นดินให้นานที่สุด ช่วยเก็บกักน้ำบนดินและสะสมน้ำใต้ดินให้มีความจุมากขึ้นทุกปี ช่วยให้ทรัพยากรน้ำในประเทศไทยมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน สมดังพระราชปณิธานสืบไป